สบายดี สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพ่อกับซองน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยามเช้าๆเนาะ ไก่น้อยสิพาลงทุ่งพี่น้องเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกพี่น้องแต่ว่าบ่แห้ง พอลินลินพลอยๆไปย่างลูกอ่ะสบายดีป้าลุงมึงดูหะ โอ้ย เฮ็ดหยังแนวนั้น อ่ะสบายดีปงเสียมไว้ก่อนลูก ปงเสียมไว้ก่อนไปย่างผู้แม่ใหญ่สิไปเลี้ยงอีโบล่ะ แม่ใหญ่สิไปเลี้ยงอีโบ <coughs> ไปย่างลูกย่าง อีพอไปหาหน่อไม้ท่านได้มา ไปย่างนะเฮ้ย เนาะ เสียมนั่นแหละแบกเอา อืม เออ ปินหนามาเบิ้งบ่านี่ ยิ้ม อ่ะยิ้มเบิ้ง <laughs> ใครห้องพ่อนะ พาเอิ้นพ่อบ่มีเอิ้น ลาบ่ได้ถือเอาถุงยางลงไปเก็บผักขะแยงถ่ายอีพ่อ อีแม่ไปเอาถุงยางก่อนเด้อ เด้อ ยืนถ่าเด้อ เออ แม่ใหญ่ปล่อยงัวไปเลี้ยง แน่ปู่ก็ปล่อยงัวแหละมื้อนี้ ไปย่างลูกย่าง ผู้แม่ใหญ่ย่างลงไปลัดแม่ใหญ่อยู่ลุ่มผู้ลูก แม่ใหญ่สิไล่อีโบลงไปลุ่มผู้แล้วไปย่าง หลายย่างตามทางลูก ฮะ ใครอีกเลย โอ้ย อ่ะสบายดีบังดูฮะ ป้าเสียมไว้ ป้าเสียมไว้ก่อนเออสบายดี ไปย่างบัดนี้ลูก ไปย่างไปเก็บผักขะแยงปะ ไปเก็บผักขะแยงปะ เก็บผักขะแยงถ่ายอีพอปะ เออ
แม่
โดย
แม่ แม่แม่
เออ
แม่
อืม
แม่
กะเฮาพี่น้อง จ้างอันพอน้องหลีดมาสีดให้ซองเถื่อ <coughs> อืม งามเลยพี่น้อง กะนะงามแล้วหากบ่มีน้ำดำ เอออีมีนะลูก โดยโดยโดย กะงามหากบ่มีน้ำดำพี่น้องเอ้ย เออโดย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  โดยโดย โดย โดย โดยโดยโดยเออกากาลูกกา กา เออเออเออ ไปย่างลูกย่าง เออเออเออ เออทางหน้าก็โอ้ยโอ้ย ไปลูก บงไม่ใช่ลูก ไม่ใช่ เออ ไปยัง เออบง บรรยากาศพี่น้องอึมครึมมื้อนี้มืดอึมครึม ยามเช้าๆเนาะ เออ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 ไปย่างย่างย่าง เออ แม่ใหญ่สิไปเลี้ยงงัว อันนั้นก็เคยหลาน้ำลัง ถือเสียมถือกระต่ายได้เพิ่นไป <laughs> แดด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 จะเฮ็ดปวกในใจมันสิมาโผล่ โอ้ย <coughs> เมื่อคืนนี่มันกลัวหาอยู่ได้ เออ ออกมาลูกออกมา ออกมา ผู้ผู้อีโบไปแล้วผู้ไปไปไปย่าง ไปย่าง เออพี่ย่างตามทางพี่บักหลานะ ไปย่างย่างว่าไปเก็บผักขะแยง
เบา เบา
ไปหาหน่อไม้ หัดฟ้าเฮ็ดปวกเด้ อ่ะลูกอ่ะอ่ะ อ่ะเสียมเนี่ย อย่างในมีพี่พี่พี่
นี่
โดย
นี่
เออไปย่างพี่บังคับนะพี่ ย่างพี่ บงบ่มีดอกไปย่างย่างย่าง เขาเจ้าว่าที่สามที่สี่ เออ ใครดอกก็แม่นว่าพื้นโลกก้าหยาบกะแล้วบ่าวก้าเจ้าน่ะสิบ่เหลือหน้าบ่ เนาะ นี่น่านี่ยังให้ใหญ่ลงไปมันก็บ่ได้ลายให้ปานใด เต้นพี่น้อง ได้ยินเสียงตู้ มันบ่พอมาโลกเอาก้าเฮาเด้กะเฮาดำแล้วมันก็เหลือ <laughs> เฮาก็บ่ฮอดเดือนติมื้อละให้นะบ่ได้ฮอดสามสิบให้ บ่ได้ อันไหนลูก เออ ไอ้ยังเขาเกิบอีกเลย หึ หามสิย่างมาทางใดผู้พักขะแยงอยู่หน้าใต้ผู้ มาลูกมา พี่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  เออเอียก็อย่าสุเหตุแต่มันลูก เออเออบายบาย บายบาย หัวขวัญงัวปูแลน โดย หนึ่งสองช้ำนี่พักขะแยงให้นี่ก็มีนี่ลูกนั่นนี่มีแต่เบี้ยงามๆนี่เก็บเอาเบี้ยหน่อยวันนี้มันจังหอม ผักขะแยงพี่น้อง ลายอลีหลอ พวกลูกชายก็ไปแล้วพวก มาพี่ลูกหลานพี่ เก็บผักขะแยงมา อย่าน้อยอยากไปเลี้ยงงัวนะไม่ใหญ่บัดนี้ มันสิได้ไปเก็บผักขะแยงบ่คะแนวนี่ ละมาพี่ลูกเก็บผักขะแยงก่อน มาไว้ลูกละ มาเก็บผักขะแยงก่อนจังไปนะแม่ใหญ่นะมาไว้ มาไว้ลูก อยากไปนะแม่ใหญ่ กับปู่สิน ผู้อีพ่อผู้ผู้ผู้เดี๋ยวผู้อีพ่อผู้ มาเบิ้งขนาดนะ มาไว้ลูก เดี๋ยวผู้ผู้ เอิ้นเบิ้ง พุ่นเด้ผู้อีพ่อนั่งเก็บผักขะแยงอยู่ผู้ เห็นบ่ เอิ้นอีพ่อเบิ้งลูก ใคร เอิ้นพ่อนะ นั่นอีพ่อนะ เห็นอยู่ ไปยัง เอิ้นเบิ้งแม่น
เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย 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 สอง
สองช้ำ ลูกนะแม่ลูก สลบสลายไอ้ลูกอีพอมาแล้วผู้ โอ้ยเจ็บแข้งแล้วพี่น้องเอ้ย ขาหักเลย เบิ้งแม่บีบหายเบิ้งเบิ้งเบิ้งเจ็บเบื้องได้เบื้องนี่บ่อมมารูอมมารูบ่หูมันเจ็บเฟียงไปย่างบ่นี่ โอ้ยขาผลิกลูกข่อย เดี๋ยว
เฮ็ดได้ผักกะแยง
เกี่ยวน้ำไหมลูก อย่าไล่เติบแล้ว
เป็นยังนะ อืม
เอาเสียมบักหลานี่ ไปย่างมึงรู้ป่ะนี่ อืมหนอนางขาวมันแกง อย่าบักลายหนึ่งพี่น้อง อืมหนอนางขาว
อันน้อยๆเป็นยังน้อยเป็น
ตัวนี้ยังน้อยอยู่
อืม
ปาดไปเมื่อลูก โอ้ยเฮ้ยเอ้ยย่างบ่ได้เบิ่งให้ลูกแน่ ขอแข่งผลิกได้คะแนวนี่นะ ล่มในหันนะ เมืองนี่ เมืองขางทางเจ้านะ
ให้เบิ่งเบิ่ง
ให้พอเบิ่งให้ลูกจับอีพอ ปฐมพยาบาล
คอพริกบ่ คอพริกบ่ บ่ ไป นั่งเลยแล้ว ฮะ
เสียม ลาเลยพี่น้องพอกันคลิปหนาสบายดี
น่ะ